ณ เวลานี้ ช่วงโพเพ ที่นี่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกจ้า จะพามาพบกับความงามยามค่ำคืนค่ะ อันนี้เรากำลังเดินไปบ้านริมคลองค่ะ ระหว่างทาง ก็จะเจอกับไฟราวราวราวนะจ๊ะ ส่องสว่างไปทั่วบริเวณ แต่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง เอ้ย ไม่ใช่ การติดตั้งไฟสปอตไลท์ที่จะส่องลงไปในคลองนะคะ ตอนนี้เราก็มาชมความงามของทางเดินไปก่อนละกัน นะจ๊ะนะจ๊ะ อ้าว ถึงบ้าน ริมคลองละ คุณชายกำลังจะหุงหาอาหารละ นี่ก่อเตาถ่านละจ้า อ่ะ เรามาดูบริเวณรอบนอก มันก็ไม่ชัดอะนะคะ แต่ว่ามาดูความงามของแสงไฟเท่านั้นเอง ตึงเป็นไฟส่องสว่าง ในวันแรม 1 ค่ำเดือน 12 นะจ๊ะ และที่นี่ก็จะเป็นริมคลองสีทอง ซึ่งตอนนี้มองไม่เห็นน้ำ เพราะฉะนั้นคงจะต้องขอลาละ ไว้ดูน้ำสีทอง ไว้ดูน้ำคลองสีทอง เวลากลางวันละกัน บายบายจ้าทุกท่าน แล้วค่อยติดตามชม คลิปจากดีๆ จากสวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ สวัสดีค่ะ